<laughs> หลวงปู่ลังคน โอ้ยคักเดี๋ยวหลวงบัวคักเบิงเบิงเบิง คุณน่ะ <laughs>
มาเร็วกว่านี้ ยังระบาด
โอ้ยดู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  คนอื่นละยาง
ว้าย
เจ้าของละไหลเอาโลด
เมื่อยอันพ่ายป่าเนาะป่าตัวใหญ่
<laughs>
ได้ปะ ได้ไหม น้ำมันแห้ง ฮะ ย่ายานน้ำ
บูน ปลาที่โถไปวานน้ำผู้เดียวคือได้หลายแต่ว่า คุณน่ะมีแต่โตใหญ่เลยบัดนี้
อุ้ยปลากระแยงมึงก็ว่างใส่มือกูซะ
อ่ะ
โอ
เต็มประดา
ว้
้
หลายตัวอยู่นี่
า
โอ้
นู่น
ปลากระแยงปลากระแยง
ปลาขาวก็ได้ปลากระเงี้ยงก็ได้
พุ่นหอยก็ได้
ปลาคาบของก็มี
นี่ปลากระเงี้ยง
หอยก็ได้
เออ อุ้ยมีห้อนหอย
มีหอดหอยมีหอดปลา
ปลาบุญอะไรฮอดปลา
ยับเข้า
ขะแยง
เสี่ยม
ใกล้ๆยับเข้า
อู้อู้ได้หอดปลาเสื่อมอู้ไปว่านพุ่นละหัว
<laughs>
มองกันเลิกเลิกหัน
อ่า
ไม่เป็นบาทเอาขวางมา เอาขังมา
ยับเข้าใกล้ๆมือละล่าพุ่น
เนาะปลากระเงี้ยง
พุ่นพุ่น
นี่
เออ
ปลากระแยงมันบ่ปลดบ่ปลดบ่เป็นยามมัน
เด้อ
โอ
เอามือ
้
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเลย
เอาฝนก็ลงเม็ด
อืม
เงี้ยงปลากระเงี้ยงนี่ตัวนึง
หาทางเขามันบ่พอ
โอ้หลายตัวเว้ยหลายตัวเว้ยรอบนี้เว้ย
อุ้ยได้หลายตัวแท้ว้าเห็นไหม
ก็ได้หลายตัว
มันย่านเจ้าบ่ได้กิน
เอออุ้ยปักมือเว้ย
มามามาให้เบิ่งก่อนนี่ได้หลายสำไรแล้วอู้ยพุ่นน่ะ อุ้ย
เอาหอยก็สิไตออก
มา หอยกระโตใหญ่
พุ่นน่ะนี
อ่าเดี๋ยวนะป่ลากระโตใหญ่ปฏิปฏิโทปฏิโท นี่วานกันแบบสดๆเลยจับเอาเป็นๆเลยครับพี่น้องนี่เบิ่งเอา
ต้องให้แต่ไทยลองหวานเบิ่งเด้อละละ
อู้ เต้นดองลงอีกแล้ว
พุ่นน่ะเอารุดก็มีสิ
เดี๋ยวให้แต่ไทยหวานเบิ่ง
รุดก็มีมันตัวน้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
แน่เด้อ
อุ้ย
อ่า
ยโอ้ยโอ้ย
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมห้ามรุด
นั่น
อุ้ย
อู้
ปลาขาว
ปะ
ขาวขาว
อืม
ปลาขาวว่าเป็นหยังลงถังก็ได้ อืมเอาเนี่ย
เอาปากมือจ่อยโอ้ย
โอ
น้านบีบ
ย
อย่าให้เห็นเลือดใส่กล่อง
เลือดออก โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้ตัวบักใหญ่ปลาปลาว้าย
ว้า ไม่ได้หลายแท้
จะไม่ปักกู
สองตัว
โอ้ยรอบนี้
เอาใกล้ๆ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ก็ต้องโยนไปไกลเนาะ
อืม
เออ
ต้องมันย่างไปไกลมัน
อุ้ยเธออย่าดิ้นนะเธอต้องเป็นคนหูผู้ดี
อืม
เธอต้องเข้าใจฉันนะ
เออเธอเธออย่าเธออย่ากลาง
ว่ามันสิปักมือ
ปักมือ
อุ้ยอุ้ยอย่า
อ่า
ว้าไปแล้ว
โตอู้เทิง
พี่น้องเริ่ม
เรียบร้อย
ถิ่มเทิงอันนั้น
ได้หลายแล้วเพิ่มได้แล้ววันนี้รางวัลรอบที่สามอยู่เลยครับนี่ได้หลายแล้วครับเดี๋ยว
อืม
อือ
วันนี้
อื
อืออืออือหัวหัว
ม
เอาจนพอใจมันเลยครับเอาจากถึงถังกับพ่อน้องคืนนี้
อืม
อือ
<laughs>
ปานนั่นติ
จากแล้วมันวานแห้งวานแห้งได้เนาะมันก็ต้องไปเรื่อยๆแล้วมัน
เดี๋ยวต้อง
อุ้ยนี่
นู่น
อุ้ย
โอ้
มารอบนี้ก็ได้
โอ้นั่นนั่นนั่น
มันก็ได้หลายตัวเลยวะ
หลาย
โอ้สอง
โอ
โอ้
ย
อื้ ม
แต่ให้มันจะไปซีดเบ็ดโยนบ้านหมูหมุนนี่ด้วยนะ
ปวดจนวินตอนนี้
วันนี้จะต้องย่างไปผู้เดียวคือเอาหนึ่งด้วยเอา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 หลุดเฉยเลย
เอาเอา เอา
นี่เอาขึ้นมาแล้ว
เอาได้จ้ะ
<laughs> จับได้อีก
ปลาจับ
เอ้
โอ้ไหวตัวนี้
ปลามือเป่า
ยเดี๋ยว
โอ้โหบ่ธรรมดา
จับฝ่ามือเป่าได้เลย
อืม
เซียนมาก
เดี๋ยวคลิปนี้เบิ่งคลิปนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปค่ะ
ไปไหน
โอ
สวัสดีค่
จะไปไหนนี่นี่
้โอ้นั่น
ะ
นี่นี่นี่
นั่นนั่นนั่นโอ้
เอา
อืมยังบ่หมดอีก
โอ้ยเฮียลงอีกแล้ว
เอาปากกระแยงดึงหูรถ
โอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ตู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 
เอาตาเหลื่อมแห้งๆ
เอ้า
ตาเหลื่อมมากเลยแล้วล่ะ
โอ้ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอเคโอเคเอาเอา
ฟ้าเหลื่อมแห้งไร
ปลาเหลื่อมฝนจิบมากครับพี่น้อง
โอ้ย
เอาวานวานวานอีกบาทนึงละกันนั่น
โอ้ย
เราต้องให้ตาไทยทาวานตาไทยเนี่ย
วานแล้วก็อุ้มขึ้นเมื่อ วาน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 กำลังมันเลย
ตาไทยกับวาน
เดี๋ยวสิเด็ก กลับมา
ว่า
อ้าว
นี่นี่นายต้องจับแบบนี้นะ
ฝีมือ
อย่างนี้
อ่า
เออทบมาหนึ่งทบ
อ่า
อันนี้สองทบ
อ๋อ
อืม
เอา สองทบกำไว้
แค่นี้เหรอเอาเอากี่ทบ
ครับ เอาสองทบสองทบ
แตกบ่เนาะ
ทบทบที่สามก็กลับขึ้นมาอีก
โมเมนม่วนออกยอกเด้อตาไทยต้องแตกนะ
เออเออ ทบที่สามเอายกขึ้นมาอีกจับไว้อีก
ตาไทยไปอยู่น้ำอันตะต้อมตั้งหลายเพื่อแล้วบ่
จับไว้เหมือนเดิม
มันเคย
เออโอเค
อ่า
วานอยู่แต่ว่ามันลืมสูตรแล้วมัน
แล้วก็ขึ้นศอก
อ่ะ
นะไหนสอบ
ศอกเออศอกฝั่งนี้ต้องศอกฝั่งนี้เออแล้วก็ดึงไปครึ่ง
หัวมันสอนได้อยู่มันคน
ยกขึ้นมาเออยกขึ้นมา แบ่งไปครึ่งหนึ่ง
ไม่
เออเอาจับไว้ จับไว้ตรงนี้จับไว้
ไม่ไม่ต้องจับอย่างนี้นี่
เออต้องจับอย่างนี้เออ
โอ้ยยันได้จระเข้เด้ว่ะ
โอเคครับ เออแล้วตรงนี้ เอาขึ้นมา จับขึ้นมาตรงนี้เออ
อืมบ่แม่นเด้มันคือมั่วจั่งซี้
เอาจากแล้วเมื่อกี้ก็ยังชัดอยู่ชัดเดียวเลย
เอาจริงๆนะเนาะลาล่าดูสิ เอามันมองบ่เห็นอีหลีเด้เบิ่ง เอาลาล่าเบิ่งแหม
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
กดไป
โยนไปเลยได้โยนไปข้างหน้าเลย
เดี๋ยวให้ปลาวิ่งกันไหม
ปลามันวิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ
มองเห็นเลยโยนไปเลยเมื่อกี้ผมโยนไปมั่วๆไอ้
นะ
เออนั่นแหละ
เออ
สวยงาม
อืม
แตก
เจ็บมือในบ้านนี่
สวยงามสวยงาม
ไอตัวไหนก็ตัวไหนแล้วเว้ย
สวยงามสวยงาม
ปัญหาคือว่าวานตรงที่มีปลาวิ่งนี่แหละ
มันจะมีปลาไหม
ใจเย็นๆ
ปลามันลอยดองแดงดองแดงอยู่นี่แหละ มันบ่มีบ่มีน้ำเสียงเท่านี้ล่ะ
โอ้ย
แตกหืบหืบตัวป่า
เอาพวกพี่
ว่าท่านมีเลยไหมบางหนึ่งนี่
คือวันประมาณ
อุ้ยปลาบิปลาลอยตำขา
โอ้ยขนาดปลา ขนาดยัง
มันลอยต่ำขาแต่มันบ่ลอยต่ำแห
ลูก
เข้าเผาแล้วน่ะ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยครับถ้าเข้าเผาแล้วเรียบร้อย
โอ้ยผ่านไปครับผมนี่
โอ้หลายตัวด้วย
มา
ใส่
เอาโอ้ย มันกับนี่ โอ้ยนี่ดูดูดูหนีเฉยเลยเว้ย
ใส่ใส่ใส่
นี่นี่นี่
ยายของแท้ของแท้เอามาใส่นี่ก่อน
นี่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 น้องเดี๋ยวให้ไปมา
เออได้เยอะนะคะได้เยอะนะคะปลาของเราวัน
เออ
ม
นี้
เอ้
า
ยได้เสย
เอาเอาจังไดล่ะเอาจังได
เอาจากไหนล่ะบัด
ฉันคือเอาออกบ่เป็น
มาฝีมือฝีมือ
นี่นี่
อันนี้ลองครั้งแรก บาน
โอ้อย่า
นี่นี่นี่
อ่าพุ่นนะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
นี่นี่นี่
อย่าดิ้นนะอย่า
นี่
ตาตี
ดิ้น
โอ
โตตาตีโต้
อ้าวจับมาเอาใส่ใส่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย เอาเอาใส่
โอ้ยไต่ทุกอย่างทุกอย่างเลย
โอ้ยปลาเราได้หลายบาทโอ้
นี่นี่นี่
นั่นยังออกหมดอีก
ยอุ้ยยายปลานั่งปลานั่งปลาเสื่อมป้ลานั่ง
เอ ย ขนาดมองไม่เห็นนี่หวานมั่วๆยังติดมาตั้งเยอะแยะเลย
ปลาเนื้ออ่อน โอ้ยเราต้องไปนิ่งๆแล้วเราค่อยมา
นี่หวานกลางถนนครับพี่น้องหวานแหกลางถนนครับ
เออปลาเยอะมากเลย
ครับ อันนี้มองไม่เห็นปลาแล้วหวานมั่วๆนะเห็นแค่ตัวเดียวติดมาตั้ง
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาเอาโต๊ะน้ำก่อนซะหน่อยออกข้างแล้ว
โอ้
หายหาย
นอกบัดนี้
มีร้อยด้วยมีร้อยด้วย
ไปด้วย อ่าพวกน่ะว่านได้หอด
โอ้ยมีได้หอย
มือหามีหอดหอยอีก มีหอดหอยไงพ
ผู้ลางคน
อุ้ยนั่นตัวเล็กๆก็มีโอ้ยของ
นั่นเห็นป่ะนี่
โอ้ย
อุ้ยนี่ไง
นั่น
อะไรวะ
มันสดมาก
โอ้
โอ้ยคิดจะหนีต่อหน้าต่อตาอีก
นี่ไงตัวหนึ่ง
มันสดมากเลยโอ้โห
อือหือ
โอ้ยไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อว่า
ฮ่าไม่
ใครใครเบิ่งนะเอาแต่ใครบ่
มันจะเป็นปลา
เอา
ให้เบิ่ง
มัน
โอ้เอาดู
นี่ไงไทยตัวหนึ่ง
วิ่งไปแล้วโน่นโน่น
นี่ไง
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นปลา
โอ้ย มันติดมาเฉยเลย
เด็กที่นี่ไปสนิทกันต่อ
หัวกู อ้วกอ่ะ
ครับวานทีเดียวได้ทั้งปลาได้ทั้งหอยครับพี่น้อง
เดี๋ยวโอ้มาวานให้เบิ่งนะดู
อ้าวเดี๋ยวรอดูผลงานต่อไป
เอาหอยตกเอาหอยตก
ถ้าตรง
ไปเนาะคืนนี้
ไหน
แม่นบ่แม่นหอยบ่
แม่นหอย
คันได้ยังสี่บ่ต้องกลับบ้านเลยคืนนี้
โอ้ว่ากูผิดผิดแล้วที่ชวนนะมา
เดิน
อ่าเดี๋ยวดู
มันต้องใส่รอง
เดี๋ยวดูนายพรานนักล่าอีกครับ โอ้ย
บู๊ยซ้ออ่อนซ้ออ่อน